คุณอาชอบพูดว่าให้เราสะท้อนความรู้สึกลูก แล้วทำยังไงล่ะคะ วิธีสะท้อนความรู้สึกนะคะ มันก็คือการที่เราเนี่ยมองเห็นสิ่งที่เขาไม่ได้พูดแต่เขารู้สึกนะคะ ในกรณีเด็กเล็กๆน้องต่ำกว่า7ขวบจริงๆผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ เพราะว่าคำศัพท์บางคำศัพท์เราไม่เคยเรียนรู้มาก่อนว่าใช้กับอารมณ์นี้ค่ะนะโดยเฉพาะ ท่านที่เติบโตมากับการที่ <coughs> เงียบเดี๋ยวนี้นะ หยุดเลยไม่ต้องร้องเลย อดทนอึบอึบเลยอึบเลย หรือแม้กระทั่งว่าล้มเหรอลูก เดี๋ยวแม่ตีโต๊ะให้ตีโต๊ะให้ กลายเป็นว่าเราไปกลบเกลื่อนอารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดเลยค่ะ ไม่สามารถจะบอกได้ว่าความรู้สึกนี้คืออะไรร้องไห้เสียใจหงุดหงิดได้แต่เก็บมันเอาไว้ เพราะฉะนั้นค่ะ สิ่งที่เราจะสะท้อนอารมณ์ลูกได้ดีคือทุกครั้งต้องปล่อยเขาได้แสดงอารมณ์ก่อนค่ะ ถ้าเราไม่ปล่อยเขาได้แสดงอารมณ์เราจะไม่เห็นค่ะว่าเขาอยู่ในอารมณ์ไหนและเราจะสะท้อนไม่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นให้เขาแสดงอารมณ์ก่อนค่ะ พอแสดงอารมณ์เสร็จปุ๊บเราบอกชื่ออารมณ์ลูกค่ะ บอกชื่ออารมณ์ลูกแล้วก็บอกด้วยว่าเราอยู่ตรงนี้เข้าใจเขาและปลอบประโลมเขาอยู่ข้างๆเขาเสมอ เมื่อทำได้แล้วนะคะ เมื่อเขานิ่งค่อยใช้คำถามชุด EF ค่ะว่าครั้งหน้าเนี่ยถ้าเกิดอารมณ์นี้อีกเนี่ยแล้วก็ลูกจะจัดการอย่างไรดีทำอย่างไรดีนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นในเรื่องนี้ก็คืออย่าลืมให้เขาแสดงอารมณ์ค่ะ เมื่อเขาแสดงอารมณ์เสร็จแล้วเราต้องอยู่ข้างเขาบอกชื่ออารมณ์และปลอบประโลมเขานะคะ ไม่อย่างนั้นก็จะแสดงอารมณ์นานเกินไปและจัดการไม่ได้ค่ะ พบกับเทคนิคดีๆกับคุณนัทได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ